ตีน
ไปซะ
มึงลืมดินแดนแผ่นดิน ผู้คนดูหมิ่นรู้ไหม แม่นี้ก็ยั่วทำตัวยุแยจะเอ่ย
ใจมาเลย
กระแส เปรใส เมืองเทพราชขาดซึ่งบุรุษ จะสวมมงกุฎ กิ้งกอก ประโยชน์หลายชั้น มันช้ำทอกมึงก็ถูกเขาหลอกไว้ใช้ จะปีจะกินยังไม่กล้า หอยติด ซอกหินมีปัญหา ไม่มีคนค้า ซื้อขาย ไม่ใช่หอยแครงหอยคม ไม่ใช่หอยนางรมหอยหลอด ยังดีแท้ ก็แค่หอยทอดรสมันไม่เยี่ยมยอดยิ่งใหญ่ เพื่อนมา ตาลาย
อุปปากของเจ้าซะ ต้องอยากพูดก่อน
ไม่ไหว แล้วน้องขอร้องสักหน่อยเปรียบเรานี้มันหอย หัวหิน ถ้าเป็นหอยทอดก็ยอดเจ้าถิ่นมีวิตามิน รู้ไหม ที่หอยกระทะ ของอดิเทพที่เขาชอบเก็บไว้กิน รสชาติหลากหลายลายลิ้น จะบอกให้สิ้นสงสัย ฟ้ารุ่งอย่าหา อย่าราเป็นหอยรู้เลย ว่าอร่อย อย่างไร
เข้าหอ ไปกินหอย
ออดอ้อนกันเหลือเกินไอ้ทำไส้จริง
กินกันสองคน คุยกันค่อยๆไม่ทำให้หอย เสียงไม่เคย ริ้มรอง นี่หอยทอด ที่อูทองทั่วยานยกย่องกันใหญ่ ที่จะต้องร้องถ้าได้ลองลิ้ม เจ้านี้ น้ำจิ้ม ถูกใจ
12 มกราคม 2565 ไม่ได้มาตั้งนาน มาเมื่อปี 63 เนี่ย เกือบ2 ปี โอเค โอเค ได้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 
รับพรรับพร ยะถาวาริวหาปูรา ปริปูเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเต
แฟนของใครสวยจัง
สวยเสียจริงแม่คุณ
แฟนของใครสวยจัง
และน้องขอร้องสักหน่อยเปรียบเรา นี้เป็นหอย หัวหิน ป้อนพี่เองนะเพราะว่าพี่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมเล่า
มันเข้ากันแน่นะข้าวกับบ้าบิ่นเนี่ย
เข้าสิอร่อยเลยแหละจะบอกให้เดี๋ยวพี่อ้าปากเลยจ้ะอ้าปากอีกจ้ะกว้างๆอ้าอีกอ้าอีกจ้ะอ้าอีกเลยอ้า